สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องมื้อนี้หมารวยพามาตามแนวทางพ่อบุญหนุนนำนะครับ ฝันเห็นแม่มานั่งเฝ้าเบิดคืนนะครับ บอกเลขตัวใดลองไปติดตามกันครับ เลขโค้งสุดท้าย ฝันคักฝันแน่ไปติดตามกันเลยครับสวัสดีครับพ่อบุญหนุนนำครับ
สวัสดี
ครับโค้งสุดท้ายเห็นที่พ่อมาแต่เช้าว่าฝันดีคักแล้วฝันดีคักแล้ว ฝันยังเหรอพ่อ
ฝันเห็นแม่ที่เสียไปแล้วหั่นล่ะ
วันนี้พ่อฝันเองได้บ่บัดนี้
เออ ฝันเองเลย เออ เมื่อคืนนี่ ขันห้าใส่หัวบนนอน แล้วก็เป็นวันพระใหญ่พอดี 15 ค่ำ
ครับ
แล้วที่พี่สาวเพิ่นก็เคยฝันเห็นแล้วล่ะ
ครับ ฝันว่าไงคือพ่อ
เพิ่นฝันว่าเห็นนอนอยู่กับโลง แล้วเห็นแต่หัว ที่พี่สาวเพิ่นฝัน
ครับ
ที่หลายมื้อละ ที่เพิ่นนั่นมาบอกถามอายุแม่อยู่หั่น บัดนี้เมื่อคืนนี่ก็มาฝัน บัดนี้เพิ่นมานั่งเฝ้าอยู่หมดคืน บ่ปากบ่เว้า นั่งอยู่ซื่อๆนี่ ให้เฮาเห็น หันข้าง บ่ได้หันต่อหน้า หันข้างให้เฮา หันหลังก็บ่หันหลัง หันหน้าก็บ่หันหน้า หันหลังให้เฮา อยู่ตั้งโดน
ครับ
แล้วไคแน่ก็บ่อันฮู้เมียในตอนนั้นดอก ยามมื้อเช้าธรรมดาล่ะฮู้เมีย แล้วก็จำได้ว่าแม่มาหา ที่เอื้อยเพิ่นเคยอัน
ครับ
ไอ้มาถามอายุอัน ก็สิแม่นเลขสิเข้าแล้วว่า
ให้แม่น
เพิ่นจังมานั่งเฝ้าปานนั้น
ให้แม่นว่าเฮาก็สิว่าเลขที่เพิ่นให้ยาย หรือเลขเพิ่นให้มาเนี่ยมันเข้าแล้ว
แม่น ในความหมายของเฮา
ครับ
ที่เอื้อยเพิ่นให้มื้อนั้น
เอื้อยเพิ่นให้รู้สึกว่าจะเป็น 904 905 เนาะ แต่ว่าพ่อสิเรียงแม่นบ่
สิเรียงให้ใหม่อยู่
เพราะว่ามันตรงกับเลขที่พ่อได้มื้อนั้น ใกล้เลขมันเลขซ้ำโลตัวเดียวกันเนาะ
แม่น
พ่อสิเรียงตัวใดครับให้เรียง
ถ้าเรียงสามโตก็สิเอาศูนย์คนตาย
เอาศูนย์ขึ้นหน้าก่อนเนาะ
ศูนย์แล้วก็เอาอายุเพิ่น
ศูนย์
095 094 นั่นล่ะ สามโตกับบนล่างตัดอยู่กับหันเลย
ตัดได้สามตัวเนาะพ่อเนาะ
เออ
ตัดง่ายอยู่เด้
เออ 90 94 95 เท่านั้นแหละ
มาเลยตัด 09 แล้ว
เออ 09
95
เออ
94 แหม งามแต่ไหนวะ
คันมักศูนย์นั่นเฮ็ด 04 05 ก็เฮ็ดได้เลย
เนาะพ่อเนาะ
ศูนย์เด้อ
ให้มักศูนย์เนาะ สายศูนย์เนาะ
เออ เออ
เอาสิเฮ็ดย่อยให้เนาะ ย่อยเนาะ
04 05 เท่านั้นละ
เออ เออ สำหรับผู้มัก สำหรับผู้มักศูนย์
เออ
มันสิครบเลยนะว่าแบบ
แต่ว่าเก้ากับศูนย์ต้องมี
แม่น
แต่สิอยู่นำกันบ่ซั่นล่ะ บ่ฮู้
ในความคิดพ่อนี่ว่า 9 กับ 0 มาแท้งวดนี่แต่ว่าอาจสิเข้ากันหรืออาจจะแยกกัน
มา เออ
นะครับ
เพราะว่าคันฝันเห็นเพิ่นยามใดปีหนึ่งสิฝันเห็นอยู่เที่ยสองเที่ยเท่านั้นเด้
ครับ
บ่ได้ฝันเห็นง่ายๆ คันฝันเห็นสิมีเก้าเลย พอดีกับเอื้อย แสดงว่าเลขเข้าของเอื้อย
เออ เพราะว่าผู้เอื้อยนี่ฝันเห็นแม่ก่อน
เออ
ฝันเห็นนอนในกะโหลง เอาหัวออกมา
เออ
ครับ แล้วบัดนี้พ่อก็มาฝันเห็นแม่มานั่งอยู่ทางข้าง แต่ว่านั่งหันข้างให้
เออ
เบิดคืน
เออ เมื่อคืน
บ่ปากบ่เว้า
เมื่อคืนนี่ก็เว้าหลายแนวอยู่เด้
เด้อ
คืออาภัพโชคลาภอีหยังแท้ช่วงนี้อีหยังนี่ เออ
ก็เว้าหาเนาะ
เออ เออ เว้าหา
เว้าหาบุญกุศล เว้าหาพ่อแม่ อันเจ้าที่เจ้าฐานแหละนะครับ
หม่องอยู่ก็ลำบากอยู่แล้วนะ
นั่นก็เป็นจั่งซั้นล่ะพ่อ เพราะว่า
ก็เลยมาย้ำให้สุดท้ายคักๆเลย มื้อเลขสิออกละมื้อนี่
ครับ เอาพ่อมีให้ตัววงบ่ เอฟซีเพิ่นจังสิมีอัน ตัวเพิ่นอยากฟันธงอยากได้แบบจังๆสินะ จักตัวสองตัวนะ เอาสักสองตัว
เลขนี่คันวงติ 90 กับ 95 เท่านั้นแหละ
เออ นั่นแหละครับ
จัดได้ ถ้ามีศูนย์ก็คือมีเก้ามา
ครับ เพราะว่าเป็นหยังว่าจะอยากให้วง เพราะว่ามันเริ่มเป็นเลขหลายตัวแล้วนะ แต่ว่าเฮาเห็นสิ เอฟซีเพิ่นสิเห็นภาพเลยว่า คุณพ่อผู้เจ้าของความฝันเห็นแม่มาหาเมื่อคืนนี่ เพิ่นมักอีหลีตัวใดนะ
เออ
ตัวสิลงทุนหนัก ตัวอื่นก็ลงทุนเบาบ่เป็นหยัง
เออ
แต่ว่าตัววงนี่เพิ่นสิเล่นหนักว่าง่ายโลด ภาษาบ้านเฮาเนาะ ตัวอื่นก็เป็นตัวรอง แต่ว่าสามตัวนี่มักหมดเลยเนาะ สามตัวนี่
มัก มัก
นะครับ สามตัวนี่เล่นได้เด้อพี่น้องนะครับ สำหรับคุณพ่อบุญหนุนนำนะครับเพิ่นว่าก็เป็นสองความฝัน ฝันแรกเป็นพี่สาวฝันเห็นเกี่ยวแม่นะครับ เห็นนอนอยู่ในโลงเอาหัวออกมานะครับ ให้ตามหลักหมอรวยก็ตีว่าโลงก็สี่ ผู้เฒ่าเก้าก็ได้ หัวห้าก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยก็ว่าแม่มาหาเมื่อคืนนี่นะครับ
อายุ 95
อายุเนี่ย 95 ปีเลย ส่วนใหญ่ฝันเห็นเพิ่นนี่มันออกอายุพ่อหรือออกหยังส่วนใหญ่
ออกอยู่เลาะนี่ล่ะ มีเก้า
มีเก้าหลักๆ เก้าเป็นตัวยืน แต่ว่าเฮาจะจับตัวใดใส่ได้เท่านั้นนะครับ 94 ก็บ่เป็นตาพลาดเด้อว่าซั่นเอา ให้เก้ายืนนะครับ เพราะว่าโลงสี่เด้อนะครับ หรือสิเป็น 95 ก็ได้ 90 ก็ได้ แต่ว่าผู้ใดมักติดศูนย์ก็ให้ 04 05 นะพ่อเนาะ สำหรับโค้งสุดท้ายของพ่อบุญหนุนนำเด้อนะครับ ฝันดีๆ เด้อพี่น้องนะครับ ฝันจะมาแต่เช้าแล้วเพิ่นว่า มาฝันดีคักแล้วนะครับเพิ่นว่า เพราะว่าแม่มานั่งเฝ้าเพิ่นคืนเนาะพ่อเนาะ แปลกอยู่เด้ มันถือว่าฝันแปลก ฝันแบบมีเลขอยู่ มีปริศนาอยู่ แต่ผมคิดง่ายๆ ผมคิดว่าเลขที่เพิ่นให้มามื้อนั้นมันเข้าแล้วล่ะ ที่มาหายาย
มีสองอย่างอะ ตามเคยเป็นคันนั้น มีเคราะห์กับสิมีโชคเท่านั้น ขอให้เป็นโชคขลาภก็พอ อย่าให้มีเคราะห์เถอะ
เออ มีแต่โชคเข้า
แต่เดี๋ยวนี้ก็อยู่แย่อยู่แล้ว
ก็ใช่ ก็ต้องมีเคราะห์ด้วยวะ
เออ อย่าให้มีเคราะห์
ใช่ เดี๋ยวก็ว่าต้องมีเคราะห์ด้วย
แต่ว่าเป็นห่วงละไป ความหมาย
ครับ
ผู้ใดก็ต้องคิดแบบนั้น กันพ่อแม่เสียไปแล้วมาเฝ้ามาหยังลูกเต้า
เขาเป็นโชคมากกว่าเนาะ ครับ เพราะว่าปีใหม่แล้ว ปีใหม่แล้วก็แนวสิ่งดีๆ สิเข้ามานะ เว้าตามภาษาบ้านเฮา แนวสิ่งดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาหา
ให้เป็นโชคแล้วกัน อย่าให้เป็นอย่างอื่นเถอะ
โอ้ เน้น เฮาเน้นคัก คันนี้มัน 09 กับ 05 เนาะ กับ 95 นะพ่อเนาะ อายุยาย 95 ปี พ.ศ. เกิดนี่จำไว้นะพ่อเนาะ
2466
2466 เด้อนะครับ ให้ผู้มักเบิ้ลก็ 66 2466 นะครับ
94 95 แล้ว ส่วนมากปรากฏเสีย เพิ่นก็เพิ่มให้
ครับ ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ อ๋อ ให้โชคดี สู้ๆ ทุกคน
เดี๋ยวจะมาแล้วพ่อนะ นี่ ได้นิดนึงอยู่ นอนท่งมันพ่อหนาวบ่เมื่อคืนน่ะ
เมื่อคืนเย็นอยู่เด้
เออ เย็นเป็นเย็นๆ เนี่ย
แต่ว่าสิมา มันลม มันลม
ลมเนาะ
ลม แต่ก็บ่ทันใส่เสื้อกันหนาวดอก ตอนนอนมีผ้าห่มนั่นอยู่ ตอนเช้าที่ลุกเช้าเด้
ก่อนสินอนน่ะก็ขันห้า ไหว้หัวบ่อน
ใหญ่พร้อม
ครับ วันศีลใหญ่พร้อมเนาะ ก็ 95
หิ้งพระก็ตั้งหาก
พ่อแม่พี่น้องเนาะ
เพราะว่าอันนี้บ่คือผู้อื่นเด้นี่
ครับ
แบ่งเอาดูกกับพ่อ ดูกพ่อดูกแม่ไว้นำ ไปไสก็เอาไปนำ
ครับ มันก็เป็นสิริมงคลด้วยดอก สำหรับผู้ลูกเนาะ พ่อแล้วก็ว่าไง พ่อแล้วก็เป็นพระมาก่อน บวชพระก็หลายปี ให้เอากระดูกพ่อผูกแม่ไปนำ ไปปฏิบัติธรรมนำ ก็ซ้ำว่าเฮานี่เฮ็ดบุญให้เพิ่นตลอดเวลานะครับ ให้เว้าตามเนาะ แต่ละผู้เป็นโยมก็ถือว่าบ่เหมาะ แต่ว่าให้พ่อเราเคยเป็นพระสมัยนั้นก็ถือว่าเหมาะอยู่ เพราะว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอะไรก็เป็น เอิ้นหาเพิ่นก็ได้ไวกว่าคนปกติเนาะพ่อเนาะ
แข้วหักแข้วร่อนยังว่าของคอ
เออ นะครับ
ดูกสิแบ่งไว้จักชิ้นสองชิ้นมาไว้สิเป็นอีหยัง
สิริมงคลคือเขาหลังพ่อแม่
มีผู้เดียวเท่านั้นเด้
ครับ เป็นสิริมงคล
พ่อมีหลายคนอยู่พ่อ แต่พ่ออีหลีแม่อีหลีมีผู้เดียว
ครับผม นะครับ คนที่คิดถึงพ่อถึงแม่เสียละ เพิ่นก็คิดฮอดเสียละ
สิซัวจังได๋ก็
ครับ
พ่อแม่คือเก่า
ครับผม
ลูกคือกันแล้ว
เอานะครับ ก็สรุปนะครับ ว่างวดนี้ คุณพ่อบุญนำนะครับ ฝันโค้งสุดท้ายนะครับ ฝันแม่มานั่งเฝ้าเบิดคืนนะครับ แต่ว่าหันข้างให้นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือพี่สาวฝันเกี่ยวกับแม่นะครับ นอนอยู่ในกะโหลกนะครับ เอาหัวออกมานะครับ เพิ่นก็ตีกันว่าโลงก็เป็น 4 นะครับ แม่ก็เป็น 9 นะครับ ก็ว่า 94 95 95 คืออายุนะครับ แล้วก็ 09 นะครับ สามตัวนี่คือ 095 094 นะครับ ให้สายที่มักศูนย์ในงวดนี้พอแล้วก็ว่า 04 05 เด้อนะครับ ก็ประมาณนี้พอสรุปเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับเนาะ มักแต่ว่าตัวเน้นวงกลมแดงๆ ให้ก็คือ 09 95 เด้อนะครับ ในงวดนี้ของพ่อบุญหนุนนำ เลขโค้งสุดท้ายแล้ว ฝันดีคักมื้อสุดท้าย อยากแบ่งปัน อยากให้เอฟซีโชคหมานกันนะครับ ก็ลองผู้ใดมักก็จัดไปเลยนะครับ พ่อเราก็เป็นคนฝันแม่นมาแต่เก่า ถืกเป็น 10 งวดก็มีนะครับ ถืกเงินแสนก็ได้หลายเที่ยแล้วนะครับ วันนี้ก็อยากแบ่งปันนะครับ ขอให้โชคหมานเนาะพ่อบุญนำในวันนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ